จับตาแนวโน้มสภาพอากาศครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมฝนหนักพายุใหญ่จ่อคิวเข้าถล่มไทยตั้งรับมือและเฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมครับในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มวลมหาประชาชนนะครับเฝ้ารอคอยอย่างมีความหวัง ก็หวังว่าโชคใหญ่รางวัลใหญ่จะถึงคิวเราบ้างนะครับ มาอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศกันต่อครับโดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตั้งแต่วันนี้ครับ สิบหก จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ก็พบว่ามีหลากหลายปัจจัยมีหลากหลายช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยในช่วงแรกครับวันนี้ครับ สิบหก ถึง สิบเก้า กรกฎาคมยังคงเป็นห่วงเวลาที่ประเทศไทยตอนบนนั้นมีฝนกระจายได้ดีอยู่นะครับ ปริมาณฝนส่วนใหญ่ก็จะมีตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลาง และก็มีโอกาสตกหนักได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับ และก็ในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคมก็ยังคงเป็นโอกาสลุ้นฝนได้นะครับของพื้นที่แล้งฝนในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคเหนือตอนล่างในบางพื้นที่ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับจากการที่มีโอกาสเจอฝนสะสมได้ก็บริเวณจังหวัดน่านเชียงรายพะเยาแพร่อุตรดิตถ์ หนองคายบึงกาฬเลยหนองบัวลำพูนะครับตามพื้นที่ของแนวแม่น้ำโขงส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับฝนก็จะกระจายมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลัก ส่วนบริเวณภาคใต้ก็จะมีฝนได้บางแห่งนะครับเน้นทางด้านฝั่งอันดามันเป็นหลักครับ คลื่นลมก็จะมีกำลังปานกลางเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางครับ ดังนั้นครับในช่วงเวลานี้ครับ สิบหกถึงสิบเก้า กรกฎาคมลักษณะอากาศก็จะเป็นอย่างที่บอกไปนะครับแต่จะชุกๆได้ก็คือในวันนี้และพรุ่งนี้ครับที่จะมีโอกาสเจอฝนกระจายได้ค่อนข้างมาก ส่วนหลังจากนั้นครับในช่วงต่อมาครับ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กรกฎาคมครับประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเริ่มกลับมาแล้วก็จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง มีตกหนักเบาสลับกันไปนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็ต้องมาตั้งรับมือกันอีกครั้งครับกับฝนตกหนักและก็มีโอกาสเจอน้ำท่วมฉับพลันกันแบบพิเศษกันอีกครั้งครับ ทั้งนี้ครับก็เนื่องมาจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำและก็แนวร่องฝนนะครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยไม่ว่าจะเป็นบริเวณภาคเหนือภาคอีสานบนประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าในห่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีการก่อตัวของพายุนะครับทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกและนอกจากนั้นก็จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์และก็มีแนวโน้มสูงครับที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน และเส้นทางก็จะมาตามแนวร่องมรสุมนะครับมีโอกาสเข้าใกล้กับประเทศไทยถึงกับผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนได้ ก็ต้องมาจับตาและลุ้นต่อไปนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะพัฒนาถึงระดับพายุหรือไม่ ดังนั้นครับในช่วงครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมนี้ครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับพี่น้องตลอดช่วงนี้ จนถึงช่วงเกือบๆสิ้นเดือนนี้ก็มีโอกาสเจอฝนใหญ่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับบวกกับมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหลายลูกครับที่พร้อมจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตามแนวร่องมรสุมผ่านมาทางประเทศไทยนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ ในวันนี้ครับ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมในช่วงแรกนี้ครับประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งเนื่องจากแนวร่องมรสุมครับยังคงพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนตอนบนของภาคเหนือและก็ประเทศลาวนะครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยหลังจากนั้นครับในช่วงต่อมา สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ ร่องฝนก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนประเทศเมียนมาตอนบนและก็ประเทศลาวนะครับ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่ทางด้านประเทศฟิลิปปินส์และก็บริเวณทะเลจีนใต้ ก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และก็บริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นอีกครับทำให้บริเวณภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ด้านตะวันตกมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บางแห่งครับ สำหรับในวันนี้ครับ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังปานกลาง โดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมนะครับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงครับโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ สิบหก กรกฎาคมครับ วันนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกฝนหนักในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของภาคภาคอีสานครับวันนี้ฝนยังคงกระจายได้ดี ยังคงเน้นชุกบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกและตอนล่างๆของภาคก็มีโอกาสลุ้นฝนเช่นเดียวกันครับ บริเวณภาคกลางครับในวันนี้ก็มีฝนกระจายได้ค่อนข้างมากครับลุ้นตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณภาคตะวันออกวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ บริเวณภาคใต้ครับยังคงเน้นชุกทางด้านตะวันตกนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์ พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็มีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญร้อยเอ็ดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับโดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็มีโอกาสลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาท ลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทอง สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากครับก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาและก็นราธิวาสครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีชุกๆบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบ ถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ